หนึ่งสองสามหลบ หนึ่งสองสามเรียบร้อย สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสู้กับบอสทรีการ์ดนะครับผมสำหรับก่อนก่อนอื่นเราต้องเรียกบอสทรีการ์ดออกมา วิธีการเรียกบอสทรีการ์ดก็ง่ายๆครับเราต้องตัดต้นไม้นะครับ ตัดไปเลยครับตัดไปเรื่อยๆมันก็จะสุ่ม spawn ออกมาเองนะครับทรีการ์ด ทรีการ์ดมันก็จะมีสามเลเวลเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวทรีการ์ดมัน spawn ออกมาจากต้นไหนนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปเอาขวานทองก่อนนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเลย จนกว่ามันจะ spawn ออกมา โอเคครับตอนนี้ทรีการ์ด spawn ออกมาแล้วนะครับ นี่ สำหรับวิธีการที่จะทำให้บอสทรีการ์ดสงบนะครับเราต้องมีลูกไม้ห้าลูกนะครับ แล้วก็ปลูกใกล้ๆตัวบอสทรีการ์ด ไม่ถึงห้าลูก <laughs> ลูกเดียวเลยนี่ปลูกทรีการ์ดมันก็จะแบบ อ่ากลับไปอยู่ในโหมด ต้นไม้เหมือนเดิมนะครับเราถ้าเราจะสู้นะครับ เราก็แค่โจมตีมัน ปึ๊บนี่ วิธีการสู้นะครับก็คือตีสามครั้งแล้วก็เดินหลบนะครับ ครั้งแรกเราต้องหลบมันก่อนนะครับ นี่หลบอย่างนี้แล้วก็หนึ่งสองสาม ออก หนึ่งสองสามวิ่งออก หนึ่งสองสามเรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวทรีการ์ดนะครับก็จะ drop ของอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเนื้อ monster นะครับ drop มาหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ ไม้ผีนะครับ Living Rock อ่า นี่ก็จะ drop ของสองอันนี้นะครับสำหรับตัวทรีการ์ด โอเคในที่สุดก็ข้ามวันมาแล้วนะครับข้ามกลางคืนมาแล้วเดี๋ยวเรามาสู้อีกตัวหนึ่งให้ทุกคนดูกันดีกว่า
อันดับแรกนะครับบอสทรีการ์ดมัน นี่มันก็จะ spawn ออกมาอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะสู้นะครับเราจะต้องเดินเข้าไปล่อมันตีหนึ่งทีแล้วก็ตีสามที แล้วก็ตีสามทีแล้วก็หลบตีสามที ตีสามที ไอทีเราต้องล่อให้มันโจมตีก่อนนะครับ ถ้าใครสับของ ก็จะกลายเป็น P หนึ่ง P แต่ว่าถ้าเรา
อืมฮึฮึ หมันไส้ โอเคนะครับสำหรับการต่อสู้กับเจ้าทรีการ์ดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้สอนทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย